สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องว่าพบพอน้องตูนอยู่เดียวจ้าพี่น้องจ้า วันนี้ก็มาพร้อมน้องตูนนะจ๊ะเนาะน้องตูนกับชื่อว่าวัดอืมเอ่อวัฒวัฒนธรรมของฝั่งลาวนะจ๊ะเนาะ การการที่ เฮ็ดผ้าป่าเนาะจ๊ะเนาะผ้าป่า คือกันกับฝั่งไทยบ่เนาะจ๊ะเนาะกะคล้ายๆกันอีหยังสิแหละเนาะจ๊ะเนาะว่า มันแตกต่างกันแบบไหนเนาะจ๊ะเนาะนับตั้งแต่การเอิ้น การว่าการหยังสิล่ะจ้ะพี่น้องจ้าการถ้าเอิ้นชื่ออิหยังแบบนี้มาเปรียบเทียบว่ามันคือกันบ่เนาะจ้ะ ตอนน้องตูนจะไปเว้าเนาะจ้ะเนาะกะขอขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ด้วยจ้ะที่เป็นกำลังใจน้องตูนนะกะที่อ่ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจน้องตูนนะจ๊ะเนาะ ตลอดมาได้เนาะจ้ะกะขอบคุณหลายๆเลยจ้ะเลยกะอย่าลืมน้องตูนนะจ้าเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้น้องตูนตลอดไปเนาะจ้ะเนาะ มื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะน้องตูนก็โทรไปหาแม่เนาะจ้ะพี่น้องจ้าน้องตูนจะเว้าให้ฟัง อันนี้ก็คือว่ามาเว้าสู่สู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังนี่แหละจ้ะนำกันเนาะจ้ะเนาะ เออว่า ก่อนนะพี่น้องจ้ะ อย่าฝ่าเลยจ้ะ <laughs> อืม อ่าหลังจากที่ น้องตูนโทรไปหาแม่มื้อเช้าเนาะจ้ะน้องตูนก็ถามแม่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ถามว่าแม่น้องตูนอ่ะโทรไปน้องตูนจะบอกแม่ตลอดว่าแม่เอ้ยอย่าไปไสมาไสเด้อจ้ารู้เอ่อเบิ่งแยงตัวเองดูแลสุขภาพเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าช่วงนี้คนเป็นโควิดหลายบ่อยากให้เราไปไสมาไสบ่จำเป็นก็บ่ต้องไปเนาะจ้ะก็โทรไปซุมื้อน้องตูนโทรหาแม่เนี่ยมื้อหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อเลยพี่น้องจ้ะ มื้อหนึ่งอย่างบ่โทร บ่ต่ำกว่าสามเทื่อ เนาะจ้ะเนาะบางเทื่อเนี่ยสี่เทื่อเทื่อหรือห้าเทื่อโทรตลอดคุยตลอดแม่เฮ็ดหยัง เพราะว่าคือพี่น้องรู้เนี่ยจ้าพี่น้องจ้าว่าแม่น้องตูนบ่ค่อยสบายน้องตูนก็เป็นห่วงน้องตูนก็โทรตลอดแหละจ้าพี่น้องจ้า โทรตลอดตอนแลงเช้าแลงเพลเที่ยงจังซี่โทรตลอดจ้าบ่ายก็โทรโอ้ยแม่ได้เฮ็ดหยังอยู่เนาะโทรหาก่อนกินข้าวแล้วบ่อีหยังจังซี่ล่ะจ้าเพิ่นออกไปไสมาไสบ่เฮาก็เป็นห่วงเนาะจ้ะเนาะคนเป็นลูกอยู่อยู่ไกลเนาะจ้ะเนาะก็เป็นห่วงแม่เนาะจ้ะ ทีนี้โทรไปเพิ่นว่าข่อยสิหนีแล้วแม่น้องตูนน่ะหยอกเพิ่นว่าจะสิไปไส โอ้ไปอีกแล้วมื้อนี้เพิ่นว่าข่อยสิไปเอ่อแห่ต้นเพิ่นว่าน้องตูนก็บ่ฮู้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะว่าแห่ต้นน่ะมันคือหยังเนาะจ้ะ <laughs> บัดนี้น้องตูนก็เลยว่า แห่ต้นอีหยังแม่เขาแห่ต้นอีหยังแล้วก็หัวแม่น้องตูนน่ะหัวคนน้องตูนเนาะจ้ะเนาะแล้วก็หัวว่าอ้าวแล้วว่าลูกอีผีบ้านี่แล้วว่า <laughs> แล้วก็ด่าแบบว่าเอ่อเว้าภาษาลาวเฮาเนาะจ้ะลูกอีผีบ้านี่ว่ามึงบ่จักแห่ต้นติห่วยไผสิจักแห่ต้นแม่นอีหยังแห่ต้นก็เลยว่าเนาะพี่น้อง บัดนี้ เว้าหันบ่แม่นสิเว้าแต่แบบว่าเอ่ออยู่ในสายน่ะบ่ได้มีแต่น้องเนาะจ้ะเนาะก็มีเอื้อยหลาเนาะจ้ะเนาะช่องอ่าสไตล์เอื้อยหลาเนาะจ้ะเนาะก็เป็นพี่น้องกับน้องตูนนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นพี่น้องกันลูกพี่ลูกน้องเนาะจ้ะเนาะป้าลุงกันเนาะจ้ะเนาะ แต่เราเป็นเอื้อยเนาะจ้ะลูกพี่ลูกน้อง ทีนี้ <laughs> เพิ่นว่าโอ้ยบ่จักติเอื้อยแล้วก็บอกน้องตูนเนาะจ้ะเนาะว่าเอ่อแห่ต้นน่ะคือหยังก็คือว่าเอ่อ แห่ผ้าป่าจ้ะพี่น้องจ้ะเฮ็ดผ้าป่าเนาะจ้ะ เพิ่นเขาสิแห่มื้อแห่เขาเฮ็ด เอ่อมื้อนี้แห่มื้อนี้ก็คือมื้อเดียวบ่คือทางเฮาเนาะจ้ะ ก็คือว่าเพิ่นไปไปผ้าป่าไปแห่ไปแห่ผ้าป่าแห่กองร้อนแห่แบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ แห่กองร้อนแห่ผ้าป่านี่โอ้ยม่วนเสพห้ำกันเนาะจ้ะเนาะแห่ในหมู่บ้านในวัดนี่ล่ะจ้ะพี่น้องแห่อ้อม เพิ่นว่าแห่ต้นเด้อจ้ะคนลาวเขาเอิ้นว่าแห่ต้นคนไทยเขาเอิ้นว่า อ่าแห่ผ้าป่าเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดผ้าป่าเนาะจ้ะเฮ็ดผ้าป่าสามัคคี คนลาวเขาก็เอ่ออันนี้ก็แห่ต้นเนาะจ้ะแห่ต้นก็คือว่าแล้วแต่ไผสิศรัทธาก็คล้ายๆกันหั้นแหละจ้ะพี่น้องจ้ะอ่าผ้าป่าสามัคคีคล้ายๆกันเนาะจ้ะทางพุ่นก็มีคือกันเนาะจ้ะเนาะต่างแต่ว่าเขาเอิ้นว่าแห่ต้นทางนี้เอิ้นว่าแห่ผ้าป่าตั้งแต่น้องตูนเกิดมาน้องตูนก็เคยได้ยินนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้านี่แหละ <laughs> แม่เราบอกว่ามันมีมาแต่ล้นแล้วแต่ว่าน้องตูนยังน้อยน้องตูนบ่ฮู้เนาะใหญ่มากก็มาเมืองไทยเลยเนาะจ้ะเนาะก็ได้ยินแต่คำว่าผ้าป่าเนาะจ้ะบ่ได้ยินคำว่าแห่ต้น <laughs> ก็เริ่มบ่ฮู้เนาะจ้ะน้องตูนก็ยอมรับเลยจ้ะว่าบ่ฮู้อีหลีเนาะจ้ะเนาะนี่แหละน้องตูนก็หัวหัวอีหลีเลยพี่น้องจ้ะมื้อเช้าน่ะเว้ากับแม่แล้วก็หัวเนาะเพราะว่าโทรหาแล้วแบบตอนนี้แม่ก็ยังบ่ทันมาเนาะจ้ะเพิ่นไปแห่ต้นอยู่แห่ต้นผ้าป่าเนาะจ้ะกะก็สิมีดื่มมีกินอีหยังซี้แหละจ้ะม่วนเฮฮาปาร์ตี้คือทางเฮานี่เนาะจ้ะเนาะอ่าเพิ่นแห่เพิ่นก็สิมีเครื่องทรงเครื่องเสียงเครื่องหยังจังซี้แหละจ้ะพี่น้องจ้ะตามประเพณีบ้านนอกเฮาเนาะจ้ะ เอ่อนี่แหละ <laughs> น้องตูนก็เลยว่าแม่บ้านเฮาคือบ้านนอกบ้านนอก <laughs> คือว่าแห่ต้นแม่บอกว่าบ้านเฮาในเมืองแห้งเด้อลูกเอ้ย <laughs> แม่น้องตูนว่าเนาะนี่แหละ ก็เป็นความสุขทางใจเนาะจ้ะเนาะแบบ เฮาโทรไปอาจจะบ่มีอิหยังมากมายแต่เฮาก็ได้คุยกับแม่เรื่องแบบจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะมันก็มีความสุข อ่าทางใจเนาะจ้ะเนาะน้องตูนก็ออกมาเว้าสู่พ่อพี่น้องฟังนี่แหละจ้ะว่ามันเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ แห่ต้นกับแห่ผ้าป่าอันเดียวกันเนาะจ้ะเนาะทางฝั่งไทยเฮานี่เฮ็ดผ้าป่าสามัคคีนี่เพิ่นก็เฮ็ดหลายมื้อหลายวันเนาะจ้ะเนาะอ่า คือคืออยู่โคกตูมนี่ก็เฮ็ดหลายมื้อหลายวันจัดเนาะจ้ะเนาะสิผ้าป่าเนาะจ้ะ ก็มีแจกเนาะจ้ะเอ่อก็ ทาง น้อยๆเนาะจ้ะเนาะผ้าป่านะจ้ะ ศรัทธาแล้วแต่ไผมีส่ำใดเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่เอ่อเฮาสิเฮ็ดบุญว่าซั่นซะพี่น้องจ้ะมีน้อยเฮ็ดน้อยมีหลายเฮ็ดหลายบ่ได้บังคับไผเนาะจ้ะเนาะทุกคนแหละจ้ะนี่แหละ คือน้องตูนบอกแหละแต่ว่าน้องตูนก็บ่ฮู้เนาะของแม่ก็บ่ได้บอกล่วงหน้าคันซั้นน้องตูนก็อาจจะได้ฝากเมือเฮ็ดบุญเนาะจ้ะเนาะอ่าแต่น้องตูนตั้งใจไว้แล้วน้องตูนสิท่าเฮ็ดตอนเอ่อซื้อผ้าผ้าเบตเด้อจ้ะเขาสิเฮ็ดบุญผะเหวดปีหน้าผ้าผ้าที่เพิ่นอ้อมอ้อมผะเหวดผ้าอิหยังดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ มันขาดไปแล้วอยู่วัดฝั่งลาวนะจ้ะวัดหนองตูนเนาะจ้ะเนาะแต่มันก็บ่แพงหรอกจ้ะพี่น้องจ้ะมีแต่แสนปลายเองแสนกีบเนาะจ้ะเนาะแสนกีบเป็นเงินไทยก็สี่ห้าร้อยบาทเนาะจ้ะแต่เฮาเฮ็ดตัวนี้สิได้บุญหลายเพิ่นก็บอกเนาะจ้ะเนาะน้องตูนจะซื้อเนาะจ้ะเนาะ อยากเฮ็ดถามแม่ล่ะแม่ซื้อได้บ่อีแม่บอกว่าซื้อบ่ได้เจ้าคือใจร้อนแท้ถ้าปีหน้าจังซื้อลูกเอ้ยเพิ่นว่าเออเขาว่าเดี๋ยวลูกสิโอนเงินให้ให้เจ้าเมื่อซื้อเด้อน้องตูนก็ว่าจังซี่เนาะ น้องตูนก็บ่คิดว่าอยู่บ้านเฮามีผ้าป่าเนาะจ้ะของบ่เคยได้ยินเนาะน้องตูนก็ยอมรับเลยจ้ะบ่เคยได้ยินหรือว่าบ่เคยรู้ว่ามันมีผ้าป่าเนาะจ้ะเนาะรู้แต่ว่าเอ่อ มัน บ่มีผ้าป่าหรือว่ามีตั้งแต่ห้อยต้นธรรมดาห้อยต้นเฮ็ดบุญเอ่อวันศีลวันเพ็ญอิหยังซี้จ้ะพี่น้องจ๋าใส่บาตรอิหยังแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดต้นไปวันศีลแบบว่าเราใส่บาตรวันศีลเอ่อ ต้น เฮ็ดนำแบบ วันศีลลับวันศีลเพ็งอิหยังซี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋าก็เฮ็ดแต่ว่าบ่เคยบ่รู้ว่ามันมีผ้าป่าแบบนี้หั้นนะจ้ะพี่น้องตูนก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะแต่ก็มีนั่นแหละจ้ะพี่น้อง แต่ที่จริงน้องตูนเองก็อยากเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะอยากช่วยเหลือทางวัดบ้านน้องตูนคือกันแต่ก็บ่มีโอกาสที่สิได้กลับบ้านแบบว่าไปเฮ็ดซองผ้าป่าอิหยังแบบนี้มา พอได้เฮ็ดบุญเนาะจ้ะเนาะสร้างวัดบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะอ่าน้อยๆหลายๆก็บ่เป็นหยังจังซี่แหละจ้ะแต่ก็บ่มีโอกาสเนาะจ้ะเนาะบ่ได้กลับบ้านจักเทื่อเพราะว่าอยากกลับแต่ก็ติดโควิดคือพ่อแม่พี่น้องเห็นนี่แหละจ้ะนี่แหละน้องตูนก็ว่าแห่ต้นเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะแห่ต้นเด้อจ้ะเด้อ แห่ต้นกับผ้าป่าเนี่ยอันเดียวกันเนาะจ้ะน้องตูนก็หัวเนาะจ้ะเนาะ น้องตูนก็จะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้แหละเนาะจ้ะเนาะกะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนด้วยจ้าที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะเนาะจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนเนาะจ้ากะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆด้วยจ้าเด้อที่เป็นกำลังใจให้น้องตูนเนาะจ้าให้เบิ่งหน้าใกล้ๆเพื่อขึ้นฮอดน้องตูนเนาะจ้าเนาะ <laughs> บ๊ายบายขึ้นฮอดทุกคืนคือตฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะขอให้ทุกคนร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งวันที่สองพฤษภาคมเฮานี้เด้อจ้าเด้อ